ข่าวก็ไปถามคุณชัยธวัช ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล เหมือนจะไปถามเอาคำถามเอาคำตอบของคุณเสรีเนี่ยไปถามเลยนะฮะ
ทุกคน
ประเด็นแรกก็คือเรื่องข้อกังวลเรื่องของประธานสภา
ได้แสดงออก ตัดสินใจได้เลือก
เรื่องของสว
ได้ใช้วิจารณญาณของตัวเองไปแล้ว
เรื่องของสวเนี่ย
พร้อมกันในฐานะประชาชน
คุณชัยธวัชเนี่ยบอกอย่างนี้นะฮะว่า
ที่มีสิทธิเสียงผ่านการเลือกตั้ง
คือ
นะครับ
คาดว่าสวเขาจะต้องรอให้มีการเลือกประธานสภาก่อน
ดังนั้นเนี่ย ในขั้นของ การเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาเนี่ย
หลังจากที่เลือกประธานสภาแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีความชัดเจนแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับสวได้
เราก็ยังหวังว่า ทุกฝ่าย นะครับ
ก็ยังคง
ดี
มั่นใจว่า
บ้านเมือง
ฝั่งของสวเนี่ย
เรายึดมั่นว่า
ก็น่าจะมีเงื่อนไขที่ไม่ต่างจากปี 62 ก็คือให้เดินหน้าต่อไปได้
พรรคการเมืองไหนสามารถรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ ชนะการเลือกตั้งมาแล้ว
ให้มี
ได้อันดับ
รัฐบาลเดินหน้าต่อไป
และสามารถรวบรวมเสียงส่วนใหญ่
ขณะที่
ในสภาผู้แทนราษฎรได้
อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือข้อกังวลเรื่องอนาคตคุณพิธา
ก็ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี
จะยังไงต่อไปเรื่องนี้
อันนี้เป็นเรื่อง กระบวนการที่ควรจะเป็น
ทางฝั่งของคุณชัยธวัชบอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นนายกใครจะเป็นรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรที่ฝืนความเห็นชอบของสังคมส่วนใหญ่ได้
ยังหวังว่า สวจำนวนมาก จะยึดมั่นในหลักการนี้เหมือนกันตอนปี 62 นะครับแม้ว่า
นักข่าวถามว่า
แน่นอน ในปี
ก้าวไกลมองฉากทัศน์ไว้กี่แบบในวันโหวตนายกรัฐมนตรี
62 ที่ชนะ ไม่สามารถ
คุณชัยธวัชบอกว่าน่าจะมีฉากทัศน์เดียวเพราะหากมีฉากทัศน์อื่น
ที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับ เกิดกระบวนการ
อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งในบ้านเมืองได้
แทรกซ้อนแล้วก็พรรคอันดับสองสามารถ รวบรวมเสียง
มาถึงคำถามสำคัญ ถ้าเกมพลิก
สวท่านสวเองก็ให้เหตุผล
ให้เพื่อไทยได้ตำแหน่งนายก
สอง
ก้าวไกลจะสามารถรวมกับเพื่อไทยได้หรือไม่
นะครับ เมื่อ อีกพรรคหนึ่งนะครับ
นี่คือคำตอบของคุณชัยธวัชครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์สามารถผมยังเชื่อนะครับว่าพรรคเพื่อไทยมีความมุ่งมั่นมีความจริงใจที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกลเราเองเนี่ยแล้วก็อีกหลายๆพรรคนะครับได้ผ่านการต่อสู้ นะครับผลักดันเพื่อทำให้ประเทศไทยกลับไปเป็นประชาธิปไตยมาแล้วนะครับเราเคยต่อต้านการรัฐประหารร่วมกันมาแล้ว เราเคยไม่เห็นด้วย กับการ ใช้กระบวนการพิเศษจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารเราก็ไม่เห็นด้วยกับเมื่อปี 62 นะครับที่พรรค ที่ไม่ได้ชนะการเลือกตั้ง